สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆที่บาห์เรนนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย นี่ค่ะ อากาศดีมาก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ฝนไม่ตกแล้วเนาะ วันนี้นะคะก็จะพามาปลูกนี่นะคะ อันนี้เมล็ดพันธุ์สั่งมาจากเมืองไทยนะคะ รอบที่แล้วที่เราปลูกเราเก็บผลผลิตไปได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เราก็จะเริ่มเพาะใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เจอเพลี้ยเนาะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของกวางตุ้งนะคะ แต่ว่าว่าจะไม่เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วแหละ เราจะเก็บเป็นบางส่วนนะคะ เนี่ยเมล็ดเขาร่วงลงแล้วนะ อันนี้สวิตช์ชาร์จนะคะ เขาไม่โต เราก็จะถอนทิ้งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากวางตุ้ง เออไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาผักคะน้านะคะ ลงปลูกแทน เราจะเพาะเมล็ดในตะกร้าตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยย้ายตอนที่ช่วงเขาโตนะคะ เราค่อยย้ายลงถาดหลุม จริงๆกวางตุ้งเนี่ยนะคะ ที่ปลูกเนี่ยมันกินไม่ทันนะคะ บวกกับเราไม่ค่อยได้ดูแลด้วยเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ เราก็ปลูกเยอะ ก็เลยเนี่ยติดดอกนะคะ ติดติดเมล็ดพันธุ์ บางส่วนก็ร่วงลงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยงแล้ว ดู อันนี้อินทผลัมนะคะ เนี่ยถอนยากมาก อินทผลัมเนี่ยคือรากเขาจะยาวมากเนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะฝังเมล็ดไว้ลึกขนาดไหนเขาก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้นะคะ ดูจากลักษณะเนี่ย คือเนี่ยค่ะ เขาพ้นดินโผล่พ้นดินขึ้นมาประมาณช่วงนี้เนาะ ถือว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่ามันลึกมากนะคะ จะเห็นว่ามันจะเป็นสีเขียวๆเนาะ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากไปดูคลิปในช่องทัชชาคนรักการปลูกด้วยนะคะ ทัชชาคนชอบปลูกนะคะ จริงๆเป็นช่องทัชชาคนรักแมว แล้วก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นช่องทัชชารักคนรักคนชอบปลูก พูดผิดพูดถูกนะคะ ทัชชาคนชอบปลูกนะคะ ก็ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะคะ ช่องช่องของ ทัชชาคนชอบปลูกเนาะ ช่องนั้นนะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิดีโอสั้นอย่างเดียวนะคะ จะไม่มีวิดีโอยาว ถ้าอยากจะชมแบบวิดีโอยาวก็ต้องชมที่ช่องทัชชาคนรักเกษตร เนาะ แล้วก็อีกหลายๆช่องนะคะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเราก็ ทำหลายช่องนะคะ แล้วก็ เฟซของเรานะคะ ช่องทางการติดต่อก็คือชื่อ เฟซเดียวกันกับ ช่อง YouTube เลยนะคะ ก็คือทัชชาคนรักเกษตร ถ้าใครนะคะ สนใจ ก็เข้าไปดูได้นะคะ เข้าไป ขอเป็นเพื่อนได้นะ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปนะคะ ส่วนมากจะลงวิดีโอเอาไว้นะคะ เพิ่งจะเปิดใหม่ เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ดินสวยเนาะ ดินตัวนี้นะคะ เป็นดินที่ซื้อมา ซื้อ มาจากร้านขาย พวกเมล็ดพันธุ์นะคะ ทางการเกษตร แค่นี้พอเนาะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ เป็นคนที่ชอบกินคะน้ามาก อันนี้คือมีอยู่ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราโรยหมดนะคะ ตอนนี้ก็สั่งเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยเพิ่มอีกนะคะ ตอนช่วงนั้นเรามีเมล็ดพันธุ์เยอะก็เพาะขายเนาะ เพาะต้นกล้าขายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ไม่ได้ขายแล้วนะคะ ส่วนมากเราขายให้แต่คนรู้จักนะคะ ไม่ค่อยขายให้คนที่ไม่รู้จักเท่าไหร่ หมายถึงว่าขายให้แต่คนที่แบบ รู้จักกันน่ะนะคะ เพาะให้กับคนที่รู้จักกัน แต่คน ที่แบบว่าไม่ได้รู้จักแบบมาขอซื้อ ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยได้ขาย แต่ถ้าเอานิดๆหน่อยๆก็แบ่งกันได้นะคะ ถ้าใครสนใจชอบปลูกเนาะ ก็เข้ามาดูแล้วก็ มาเอาไปปลูกได้นะ จริงๆก็ไม่ได้ ก็ไม่ จริงๆก็ไม่ได้อยากขายนะ แต่ว่าเพื่อนๆส่วนมากที่เอาไปเขาก็ให้แบบน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็น่ารักมาก ถ้าให้เฉยๆเพื่อนๆก็ไม่ค่อยจะรับนะคะ ไม่ค่อยจะเอา เพราะว่า อยากจะแบบให้เป็นการตอบแทนกลับมาเนาะ ก็ รอบนี้นะคะ ก็ปีนี้นะคะ น่าจะไม่ได้เพาะขายแล้วนะ เพราะว่า มีตัวเล็กเพิ่มขึ้นมานะคะ มันก็จะยุ่งขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนั้นน่ะ เรายังพอมีเวลาอยู่ ก็สามารถทำได้หลายๆอย่าง แต่พอมีตัวเล็กเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ทำอะไรก็จะ ต้องรีบๆอะเนาะ ใช้เวลานานๆก็ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการ รดน้ำนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ในที่ลำไร แล้วเดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะได้ไม่ยืดเนาะ พวกเมล็ดพวกนี้นะคะ เราก็จะเอาไปโรยตามกระถาง เอามาโรยตรงนี้ก็ได้นะ ไม่อยากจะเก็บนะคะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เรามันเยอะมากเนาะ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งดอก แล้วก็กวางตุ้งฮ่องกงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมา จนจะถึงหน้าร้อนแล้วเนาะ อีกแค่ไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะเข้าหน้าร้อนของบาห์เรนแล้ว เราก็ ต้องปลูกผักตามฤดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเพาะ ผักคะน้านะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ